แดนดินถิ่นไทยเรานี้ทรราชอัปรีกินค่าคนไทย มันล้มอำนาจประชาชนให้หมดไป แล้วทำลายสิ้นระบอบประชาธิปไตยแล้วบังคับคนไทยให้อยู่อย่างพอ
ทีนี้พอเปิดเวทีไฮปาร์คที่สนามหลวงเนี่ย มันก็มีแต่ฝั่งด่ารัฐบาล ด่าเละเลย เผ่าศรีอานนท์แกก็นักเลงเต็มที่แกก็ไม่ยอม เดือดขึ้นมาครับ เผ่าศรีอานนท์ก็บุกมาที่เวทีไฮปาร์ค เพื่อตอบโต้ข้อกล่าวหา ตอนที่เผ่าเข้าไปเนี่ย ตำรวจทั้งในนอกเครื่องแบบมากันเพียบครับพวกจตุรงคบาทคือแกจะมีพวกที่อยู่ติดตัวกันเลยมี4 คนนะ และที่ข้างหน้าข้างหลังล้อมหน้าล้อมหลังอีก นะ ทุกคนก็พากันสงบก็พบเผ่ามาเอง เผ่าก็พยายามแก้ตัวไปเรื่อยๆ แก้ข้อกล่าวหาไปมีเหตุผลบ้างไม่มีเหตุผลบ้าง พอแกพูดเสร็จลงมาจากเวที แกเห็นสสพิจิตรพรรคประชาธิปัตย์ ไอ้ตัวนี้ตัวด่าเลยนะครับชื่อในเพิ่มวงทองเหลือ นักพูดคนสำคัญ เผ่าศรียานนท์ก็เลยตะโกนด่าไปว่าไอ้เพิ่ม มึงมันเป็นแค่เกือกของในควง แค่ลูกสมุนลูกกระจอก มึงเอาลูกพี่มึงมาโต้กับกูจะดีกว่า ว่าอีกอ่ะไปท้า เผ่าไปท้าครับว่ามึงมาระดับกระจอก เรียกลูกพี่เรียกไอ้ควงมาเลย นะจะได้สมน้ำสมเนื้อกัน พอเผ่าไปขึ้นเวทีท้าหนังสือพิมพ์ก็เลยพาดหัวข่าว หนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของเจ้าด้วยนะครับ คือกำลังจะหาทางเล่นจอมพลป.อยู่แล้วอะ พาดหัวข้อข่าวตัวเบ้อเร่อเลยครับเผ่าท้าควง พูดไฮปาร์ค ก็จังหวะเหมาะพอดีเลยครับประเภทเป็นมวยระดับแม่เหล็ก เผ่ากับควงนี่ใครๆก็คงจะดูถ้าสมัยนี้ทุกคนก็ต้องไปดูนะถ่ายทอดสดเลยนะ อยากจะฟัง เพราะว่าในควงเนี่ยแกถือว่า ฝีปากดีอยู่แล้วครับ ไม่เป็นสองรองใคร แล้วเผ่ามันจะไปมีอะไรเผ่ามันก็แค่ตำรวจนักเลงนะ ใช้กำลังอย่างเดียวนะ งานนี้มันแน่ๆเผลอๆมีรายการวินแตก อาจจะมีรายการชกหน้ากันครับนะพูดไฮปาร์คแถมดูมวยไปด้วย พอใกล้ถึงเวลาในขวงแกก็ออกข่าวยั่วยุผ่านหนังสือพิมพ์ครับแทบทุกวัน คล้ายๆว่าเป็นการโปรโมท พอถึงวันจริงเนี่ยท้องสนามหลวงแคบลงทันตาเห็นเลยครับ เรียกว่าคนมากันแน่นตึงเลย วันนั้นคือวันที่7มกราคม2499 60 ปีที่แล้วนะครับ บ่ายโมงเศษ พลเอกเผ่าเดินมาในชุดสากลสีอิฐครับห้อมล้อมด้วยบรรดาอัศวินระดับจาตุรงคบาท4ตัวนะที่อยู่ติดตัวกันน่ะมือปืน แล้วก็มีกองระวังหน้าระวังหลัง แสงจากแหวนเพชรวูบวาบเมื่อกระทบกับแสงแฟลช ลูกน้องเผ่าเขาจะสวมแหวนเพชรครับเรียกว่าอัศวินแหวนเพชร ฝูงชนต้องหลีกทางให้ขบวนผู้ยิ่งใหญ่ ขึ้นไปสู่เวที แล้วเผ่าก็ประจันหน้ากับโฆษกบนเวที โฆษกก็ไล่ยาวโน้มน้าวให้คนเลือดร้อนใจเย็นลง โดยขอให้ทั้งคู่นะครับ สาบานต่อพระแก้วมรกต ว่า จะพูดแต่ความจริง แล้วก็จุดธูปจุดเทียนยัดเยียดใส่มือพลเอกเผ่า แล้วก็บอกว่า จะว่านำให้เผ่าว่าตาม พอพูดตามยังไม่ทันสาธุครับ ก็มีคน เอากระดาษ ห่อก้อนหินโยนขึ้นไปบนเวที แล้วก็ตะโกนใส่ไม้ว่าเฮ้ยระเบิดระเบิดนะ เท่านั้นเองครับวงแตกกันหมดเลย เรียกว่าเหยียบกันเละเทะ ไม่รู้ใครเป็นใคร รุ่งเช้าหนังสือพิมพ์ก็พาดหัวข่าวว่า ฟ้าถล่มสนามหลวงไฮปาร์คล่ม คนบาดเจ็บเป็นร้อย ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่เปิดช่องให้ถูกโจมตี พอมีการอดข้าว3 วัน 4 วันเนี่ย มีคนไปอดข้าวประท้วง เผ่าแกก็นักเลงนะ แกเป็นคนอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาทุกวันเนี่ย ทนไม่ไหวครับเห็นคนประท้วง แกก็เลยสั่งโต๊ะจีน เรียกว่าห้อยเทียนเหลาเลยอาหารชั้นหรูเลยนะ สมัยนู้นน่ะ เอากุ๊กมาทำมาทอดครับปรุงอาหารอย่างดี ให้มันยั่วน้ำลาย นะ เอามาทำอาหารคนไปประท้วงหน้าทำเนียบแกก็ทำอาหารอย่างดี ไปยั่วเขา คิดว่ายังไงไงมันอดมาหลายวันมันคงต้องกินแน่ๆมันเท่ากับเอาน้ำมันไปราดกองไฟ นะ ไอ้คนประท้วงมันก็ไม่ยอมถ้ามันกินก็เสียหน้า มันไม่ยอมครับยังไงมันก็ไม่ยอมมันไม่กินนะเผาก็เลยโมโห ก็ให้ตำรวจไปจับหมาข้างถนนมา 4-5 ตัว แล้วก็ยกอาหารเนี่ยเทให้หมากิน นะ อันนั้นก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งโดนด่าหนักเข้าไปใหญ่ เผ่าก็เลยโมโหครับไม่ได้ผลก็เลยสั่งจับนักไฮปาร์ค ตั้งข้อหาร้ายแรงว่าเป็นกบฏ เป็นคอมมิวนิสต์ครับ การกระทำของเผ่า ที่โง่เหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาทุกวันเนี่ย มันก็ทำให้คนด่ามากขึ้น มากขึ้น แล้วก็เลยจะต้องจับครับ รถตำรวจเรียกว่าฉลามบกก็วิ่งรอบสนามหลวง จับผู้คนไม่ให้มาชุมนุม ให้กลับบ้านไปซะ มันก็เลยคุมอะไรไม่อยู่ ก็เลยกลายเป็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไปเข้าทางของสฤษดิ์ธนรัตน์ สฤษดิ์ตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับ คือมันแปลกตรงที่ว่าทีแรกเลยเนี่ย ผินชุนวันแกคุมทหารบกนะ แกคุมหลายตำแหน่งแกก็เลยบอกว่าแกไม่อยากแกคุมแล้วแกอายุมาก จอมพล ป. บอกถ้าพี่ไม่อยากคุมยกให้ผมก็ได้ แต่มันกลายเป็นว่า ผินชุนวันไปยกตำแหน่งผบ.ทบ.ให้กับ สฤษดิ์ ไปพูดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับเพราะสฤษดิ์เป็นรองผบ.ทบ.บอกว่าสฤษดิ์ยังหนุ่มเข้มแข็งแข็งแรง ไปยกให้ ก็เลยเสร็จ สิ่งที่เผ่าไปทะเลาะกับประชาชนบนเวทีไฮปาร์ค ไปทำอาหารหรูๆประชดไอ้คนที่ประท้วงอดข้าวแล้วไปเทให้หมากินเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นชนวนรุนแรงไปเรื่อยๆ ตรงนี้แหละครับ มันก็ไปเข้าทางจอมพลสฤษดิ์ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญมาก ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดจบ ทำให้จอมพลป.เนี่ย ถึงจุดจบเลย ก็คือนโยบายด้านการต่างประเทศตะกี้พูดถึงในประเทศก็วุ่นวายนะครับไปเปิดไฮปาร์คเนี่ย แล้วก็ไปลักษณะใช้เผ่าไปรังแกชาวบ้าน ชนะการเลือกตั้งโดยการใช้อำนาจใช้อันธพาล จากการที่ผ่านๆมาต้องยอมรับว่าจอมพลป.แกเคยผิดพลาด ไปจับมือกับญี่ปุ่นแกคิดว่าญี่ปุ่นจะชนะ พอแกมีอายุมากขึ้นในวัยจะ60เนี่ยแกก็เริ่มคิดครับว่าการเอาประเทศไทยไปผูกไว้กับมหาอำนาจด้านใดด้านหนึ่งนั้น มันเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาด คือไปเข้าข้างอเมริกาอย่างเดียวเนี่ย มันทำให้ ปิดช่องทางตัวเอง อำนาจต่อรองไม่มีครับเพราะว่าไปเป็นลูกน้องอเมริกาไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นจอมพลป.แกคิดลึกแกฉลาด แกหาทางครับ หาทางเล่นการทูตใต้ดินกับจีน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่นาน2497นะก็ไป ลงนามสนธิสัญญาซีโต้สปอครับ เพิ่งลงกันหมาดๆนะ บังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ย ประเทศไทยมีนักการทูตที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง เขาเรียกว่าพระองค์เจ้าวันหรือ วันไวยทยากรวรวรรณ ชื่อเต็มก็คือพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ คนนี้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกครับ ทั้งฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาโลกเสรีโลกคอมมิวนิสต์เขาก็ยอมรับ ได้เป็นประธานสมัชชาใหญ่ขององค์การสหประชาชาติ สมัยประชุมที่ 11 ตอนที่พระองค์เจ้าวันไวยทยากรดำรงตำแหน่งประธานสมัชชานั้น ก็ได้มีการประชุมนานาชาติครั้งสำคัญเกิดขึ้นระหว่างผู้นำประเทศในเอเชียและแอฟริกาในปี 2498 ที่เมืองบันดุงประเทศอินโดนีเซีย คือประเทศเอเชียแอฟริกาชื่อบอกแล้วเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบ ค่อนข้างจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ ประชุมเพื่ออะไรครับ เป้าหมายคือรวมตัวกันต่อต้าน ลัทธิล่าอาณานิคมนะ มาในรูปแบบใหม่ครับตอนนี้ มาพร้อมๆกับสงครามเย็น นะ สงครามเย็นคืออะไรสงครามเย็นคือสงครามที่ไม่ประกาศ สงครามเงียบเย็นน่ะคือไม่ร้อนไม่ได้รบกันตรงๆครับ แต่มันเป็นสงครามลัทธิระหว่างโลกเสรีคอมมิวนิสต์ ต่อต้านสงครามเย็น ตอนนั้นพระองค์เจ้าวันไวยากรก็เลยต้องเป็นประธานในที่ประชุมที่บันดุงอินโดนีเซีย การประชุมครั้งนี้เป็นความคิดที่เริ่มของจีนครับ จีนก็เป็นคอมมิวนิสต์ไปแล้วตั้งแต่2492นะ เป็นมาได้5 ปีก็จัดประชุม ในการประชุมครั้งนั้นน่ะจีนก็มีนายกที่เก่งมากชื่อนายโจเอ็นไหล ก็ได้มีโอกาสพบปะสนทนากับพระองค์เจ้าวันไวยทยากร แล้วก็พยายามคุยกันครับ ให้รู้ว่าจีนเนี่ยสารประชาชนจีนหรือเรียกว่าจีนแดงเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่มีการโฆษณาอย่างที่อเมริกามันบอกนะเอาคนไปไถนาไม่มีครับ ท่านโจยไหลนายกจีนเป็นอาชญาศัยดี ท่านวันไวยากรก็เป็นคนที่ทั่วโลกเขายอมรับ ก็เลยทำให้เกิดการเจรจานอกรอบ ระหว่างผู้นำชาติต่างๆทำให้การประชุมนั้นเป็นไปด้วยดี มีไมตรีจิตมิตรภาพต่อกัน ก็ต่างคนก็ต่างยกย่องกันครับว่า ทำงานได้ดีลดความขัดแย้งในกลุ่มประเทศเอเชียแอฟริกาได้อย่างดีอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อน แล้วก็ได้ข้อยุติในปัญหาต่างๆมากมาย มาตกลงกันได้บนโต๊ะจีน ที่พระองค์เจ้าวิทยากรนั่งหัวโต๊ะเป็นคนกลาง ถือว่าเป็นนักการทูตไทยที่โดดเด่นมากๆนะครับตอนนั้น จากโอกาสครั้งนั้นมันทำให้จีนเนี่ยผู้นำจีนเขาได้เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของคนไทย และประเทศไทยดีขึ้นคนเราถ้าไม่เจอไม่คุยมันก็ต่างคนต่างเข้าใจกันคนละเรื่อง พอมาเจอมาพูดคุยกันมันก็เข้าใจกันมากขึ้นครับ ท่านนายกโจวเอินไหลก็ได้แสดงความขอบคุณ แล้วก็ทูลเชิญพระองค์เจ้าวันไวเทกรไปร่วมรับทานอาหารค่ำเป็นการส่วนตัว แสดงอัธยาศัย ส่งของขวัญมาให้ แล้วก็ มีการแลกของกันครับ พอจอมพลป.แกได้รับรายงานเอ้ยท่านนายกโจวเอินไหลท่านดีเว้ยท่านแสดงมิตรจิตมิตรภาพต่อเรา จอมพลป.แกก็เป็นคนที่ประสบการณ์พอสมควรนะ แกก็คิดว่าเราทำไมต้องไปคบกับอเมริกาด้วยวะ อเมริกาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเวอร์ไปแล้วนะมันครอบงำอ่ะ มันครอบงำทุกอย่างทั้งอาวุธทั้งกองทัพ ถ้าอยู่ต่อไปที่รู้สึกจะเป็นเมืองขึ้นแน่ๆ พอจอมพลป.ได้รับทราบเรื่องพวกนี้นะครับ การประชุมที่บันดุงเนี่ย ก็เริ่มสนใจที่จะติดต่อกับสาธารณรัฐประชาชนจีน หลังจากนั้นนะครับ ก็พยายามเจรจาอย่างไม่เป็นทางการ เพราะว่าเรามีสนธิสัญญากับอเมริกา แล้วก็ พยายามหาทางลดความขัดแย้งในเอเชีย ต่างฝ่ายต่างก็ช่วยกันครับสร้างบรรยากาศให้มันดีขึ้น ปล่อยเชลยศึกชาวอเมริกาในสงครามเกาหลีให้เหตุการณ์มันคลี่คลาย นำไปสู่การปรับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกา จอมพลป.ก็เลยรู้ว่า การเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร ถ้าขืนประเทศไทยเดินหน้าต่อต้านจีนอย่างเดียวปราบปรามคอมมิวนิสต์แบบหลับหูหลับตาเต็มสูบเลย มันจะไม่สอดคล้องกับทิศทางการเมืองระหว่างประเทศในอนาคต ถ้าเอาประเทศไทยไปผูกกับประเทศเดียว ประเทศก็จะเสียประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรดังนั้นในเดือนกันยายน 2498 จอมพลป.จึงตัดสินใจผูกมิตรกับจีน การที่จอมพลป.ตัดสินใจผูกมิตรกับจีนนี่เป็นเรื่องอันตรายมากๆจะต้องกระทำอย่างลับ เพราะว่าไทยโดยเปิดเผยเนี่ยดำเนินนโยบายต่อต้านจีนครับ ตามที่สหรัฐขอร้องมาหรือบังคับมาก็ได้นะ ต้องใช้คนที่ไว้ใจได้ แล้วทำงานได้ผล จอมพลป.ก็ได้มอบหมายให้นายสังพัฒโนไทย เป็นผู้นำในการผูกมิตรไมตรีกับประเทศจีน และส่งคณะทูตใต้ดินชุดแรกนะครับ คณะทูตใต้ดินนะครับไม่ใช่บนดินนะให้อเมริการู้ไม่เด็ดขาดเลย ส่งคณะทูตใต้ดินชุดแรกไปยังประเทศจีนครับ มีนายอาลีพิลมนะครับนามสกุลเดียวกับกสิทธิ์พิลมเนี่ยไม่ทราบคงจะเป็นญาติกันนะ อาจารย์กรุณากุศลาไสยบก.ข่าวต่างประเทศหนังสือพิมพ์เสถียรภาพ คุณอำพรสุวรรณบลสส101คุณสะอิ่งมาลังกุลสสบุรีรัมย์ ไปปฏิบัติภารกิจลับที่ปักกิ่งครับ คณะทูตใต้ดินเนี่ยได้ไปพบปะสนทนากับท่านประธานเหมาเจ๋อตงและนายกเจ๋อหลาย ได้ไปดูข้อเท็จจริงด้วยตาว่าประเทศจีนมันเป็นยังไง เอาคนไปไถนาจริงไหมที่อเมริกาโฆษณาจริงหรือเปล่า พอไปดูแล้วมันไม่มีอย่างนั้นนะเขาก็พยายามแก้ปัญหาในประเทศเขาครับเศรษฐกิจการมาว่ากันไปนะเป็นเรื่องธรรมดา ไม่กี่เดือนต่อมา นายกรัฐมนตรีอูนุแห่งพม่า ก็เชิญจอมพลป.รู้สึกว่าพม่านี่เขาไม่ได้อยู่กับอเมริกานะครับเขาไม่ได้ไปต่อต้านคอมมิวนิสต์อะไรบ้าบอคอแตกรู้สึกจะอยู่ในกลุ่มนามประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด นายกรัฐมนตรีอุนุของพม่าก็ได้เชิญจอมพลป.ไปเยือนพม่า ในเดือนธันวาคม 2498 คุณศักดิ์พนไทยก็เลยถือโอกาสครับจัดให้มีการพบปะกับผู้แทนจีน เดินทางไปรับคณะจอมพลป.เจรจากับผู้แทนจีนนายโจหลายก็มอบหมายให้เอกอัครราชทูตจีนประจำพม่า เป็นผู้แทนเจรจา และได้ลงนามในแถลงการเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างประชาชนไทยและประชาชนจีน อันนี้ส่วนตัวไม่เกี่ยวรัฐบาลแกไปเองไปแบบลับๆคุณสังพระไทยก็ได้ดำเนินการส่งคณะทูตไทยหลายคณะครับ รวมทั้งคณะสงฆ์นานาชาติไปประเทศจีน โดยจีนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด สำหรับการติดต่อกันอย่างลับๆนี้ในโจเอ็นไหลเข้าใจเห็นใจที่ไทยยังต้องรับเงินรับความช่วยเหลือจากอเมริกา ก็ไม่เป็นไรครับ ท่านโจเอ็นไหลบอกว่ารัฐบาลทะเลาะกันไม่เป็นไร ขอให้ประชาชนได้ติดต่อกันก็แล้วกัน ไอ้ข้างบนทะเลาะก็ทะเลาะไปครับข้างล่างส่งทูตมาครับมาแบบลับๆมาดูมาคุยมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะไม่เกี่ยวกับรัฐบาล นายกโจถือว่าไอ้เรื่องระหว่างประเทศก็ว่ากันไปเพราะจำเป็นครับ อเมริกามันใหญ่มันดังอิทธิพลมันเยอะ แต่ก็ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ในส่วนล่างก็เป็นมิตรกันไว้ ตรงนี้แหละครับ ที่มันทำให้เริ่มจะมีเรื่อง คนที่ไปเมืองจีนกลับมาก็โดนจับ หมดครับเพราะว่า ฝ่ายทางรัฐบาลคือฝ่ายทหารตำรวจเขาไม่ยอม แต่จอมพลป.แกก็คิดว่ายังไงก็ต้องมีการติดต่อ ในช่วง 2499 ถึง 2500 มีคณะผู้แทนไทยหลายคณะ ทีนี้ไปอย่างเปิดเผยเลย ทีแรกจอมพล ป.กันไปแบบลับๆไปแบบเปิดเผยครับคณะของนายเทพโชตินุชิต หัวหน้าพรรคเศรษฐกร พร้อมด้วยผู้แทนราษฎร นักธุรกิจ นักหนังสือพิมพ์ 12 คนครับ เดินทางไปในฐานะแขกของสถาบันการต่างประเทศของจีน คณะผู้แทนศิลปินไทย ซึ่งมีนายสุวัฒน์วรดีหลกหรือละพีพรคนที่เขียนเรื่องลูกทาสได้รับรางวัลเนี่ยนะครับ สุวัฒน์วรดีหลกเป็นหัวหน้าคณะ และศิลปินนักแสดง 48 คน ที่เรารู้จักกันดีนะครับดังมากเลย เพ็ญศรีพุ่มชูศรีครับสุพรรณบูรณพิมพ์สุเทพวงศ์กำแหง บุญยงเกตคง หลายคนครับ48 คน เดินทางไปเปิดการแสดงเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในประเทศจีน ระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2500 นะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ในโจเอ็นไหลก็ได้มาชมด้วยตัวเอง แล้วต่อมาก็มีคณะหนังสือพิมพ์ไทยอีก9คนครับ นำโดยนายอิสรามัตตกุลเข้าพบนายกโจเอ็นไหล แล้วในสังพโนไทยก็ได้ส่งลูกของตนคือเด็กชายวันวัยตอนนี้โตแล้วนะครับ เด็กหญิงนวลนภาพัฒโนไทยเนี่ย ส่งลูกชายลูกสาว ให้ไปเป็นบุตรบุญธรรมของนายกโจเอ็นไหล อันนี้แสดงความเป็นมิตรแท้ๆเลยนะครับ เพราะโดยธรรมเนียมของเอเชียแต่โบราณเนี่ย การส่งลูกไปอยู่เหมือนสมัยพระนเรศวรพระมหาธรรมราชาส่งลูกไปอยู่เนี่ย เอาลูกตัวเองไปอยู่เขานี่เท่ากับเป็นตัวประกันครับ เป็นการแสดงความจริงใจทุกวันนี้โตแล้วนะครับเคยให้สัมภาษณ์คุณวันวัยพัฒโนไทยเนี่ย ท่านนายกเจหลายก็เมตตาเลี้ยงดูให้การศึกษาเป็นอย่างดีครับ แล้วตอนหลังก็กลับเข้ามามีบทบาทในเมืองไทย ก็แสดงน้ำใจต่อกัน ตอนนั้นในอุทัยตุงพลินผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานยาสูบของรัฐบาลไทย นายประเสริฐศิริพิพัฒน์ผู้แทนจากธนาคารกรุงเทพ เดินทางไปขายใบยาสูบ ฝ่ายจีนก็แสดงน้ำใจตกลงซื้อครับ150 ล้าน จ่ายเงินผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาลอนดอน เริ่มดีแล้ว พญาหมายสวรรค์อดีตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ประธานกรรมการบริษัทพืชกสิกรรม บริษัทค้าข้าวที่รัฐบาลมีหุ้นอยู่ ก็เดินทางไปขายข้าวในนามรัฐบาลไทยกับจีนอย่างลับๆแต่ว่าตกลงราคากันไม่ได้ คุยกับกระทรวงการค้าตกลงกันไม่ได้ นายกโจหลายท่านก็แสดงไมตรีครับพอท่านทราบท่านก็สั่งให้รับซื้อเป็นกรณีพิเศษ ในราคาที่ฝ่ายไทยเสนอเท่าไหร่ซื้อเลยครับ ราคามิตรภาพถือว่าเป็นการช่วยกันน่ะ ถือเป็นการผูกมิตรท่านทอดไมตรีให้ เป็นการแสดงน้ำใจแห่งความเป็นมิตร เมื่อรัฐบาลจีนจัดงานฉลองกึ่งพุทธกาลขึ้นนะก็มีพระสงฆ์ไทย4 องค์กำลังศึกษาอยู่ที่อินเดีย ได้ร่วมเดินทางคณะสงฆ์นานาชาติไปร่วมงานฉลอง ทีนี้ไอ้การเคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ยนะ CIA เห็นครับเห็นชัดเลยชักทำไมเข้าท่าแล้ว จอมพลปอมคิดไงมันวะเนี่ย CIA มองดูว่าการกระทำทั้งหมดนี้เป็นการเอาใจออกห่างครับ คิดไม่ซื่อ คิดทรยศ เป็นโทษอุกฉกรรจ์มาก เอาไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ จึงได้เกิดการรัฐประหารหรือเรียกว่าปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ หลังจากนั้นอเมริกา ก็ใช้อิทธิพล บีบให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนที่กำลังชื่นมื่น ตึงเครียดขึ้นอีก เพราะจอมพลสฤษดิ์ ดำเนินนโยบายต่อต้านและปราบปรามคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรงครับ จอมพลป.เจรจาใช่ไหมอเมริกาบีบให้สฤษดิ์เนี่ย หนักเข้าพี่เล่นให้แรงเลย ผู้นำคณะคนไทยที่ไปเยือนจีนกลับมา ถูกจับกุมขังคุก ข้อหาฝักใฝ่คอมมิวนิสต์เอาทำไงทีนี้ มีประกาศคณะปฏิวัติถือว่าการไปติดต่อประเทศจีนเนี่ย เป็นเรื่องผิดกฎหมายครับ ห้ามติดต่อห้ามค้าขายกับสาธารณประชาชนจีนอย่างเด็ดขาด ห้ามคนไทยเดินทางไปจีนครับ อย่างท่านผินภูนสุขไปเยี่ยมในปีดีเนี่ยก็ต้องแอบไปนะ ไปตรงๆไม่ได้ อันนี้แหละครับคือข้อดี จอมพลป.เนี่ยบางครั้งก็เป็นเผด็จการนะ แต่ต้องยอมรับว่าจุดหนึ่งก็คือว่า แกต้องการจะกลับ และที่มากไปกว่านั้น จอมพลป.ยังให้ในสังพระโนไทยไปติดต่อในปีดีอีกเพราะปีดีก็อยู่เมืองจีนนะตอนนั้น แกก็ขอโทษขอโพยในปีดีในปีดีให้อโหสิ แกบอกว่าแกคิดผิดครับที่ไปเล่นงานโดยที่ในปีดีมีบุญคุณกับแก ในปีดีเนี่ยทำให้แกรอดจากคดีอาชญากรสงคราม แกก็รู้ว่าภูมิพลมันไม่ซื่อจะชวนในปีดีกลับมา แล้วจะให้สภาเสนอพิจารณาใหม่ครับ เพราะศาลฎีกามาตัดสินประหารผู้บริสุทธิ์ไปแล้วอ่ะ จะรื้อฟื้นคดีสวรรคต จะเอาคนที่ชื่อภูมิพลเนี่ยมาลงโทษ เพราะนั้นสิ่งที่แกได้รับก็คือว่า แกกลับตัวไม่ทันกลับตัวไม่ได้เพราะว่าอิทธิพลอำนาจมันอยู่ที่อเมริกา แล้วแกดันไปยอมให้สฤษดิ์เนี่ยเป็น แกไปเชื่อใจว่าสฤษดิ์เนี่ยมันแน่ สฤษดิ์เคยปราบในปีนี้กบฏวังหลวงเคยปราบกบฏบวรเดชสารพัด สฤษดิ์แกเก่ง และพิชุนวันก็ไปไว้ใจอีกเห็นว่าเป็นรองผบ.ทบ.ด้วยความบริสุทธิ์ใสซื่อครับเป็นเจนเทิลแมน ก็ให้คนที่เป็นรองขึ้นมามันยังหนุ่มยังแน่น อันนี้แหละครับก็เลยได้จังหวะเหมาะ อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ทำให้จอมพลป.ถึงจุดอวสาน
ประวัติศาสตร์สอนไว้ว่าอย่ายอมอย่าไปอ้อมชอมกับศักดินาจังไร หลายกี่คำต้องเจ็บช้ำน้ำใจ หลายกี่ปีที่ต้องทนทุกข์อยู่ร่ำไปมาสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยอำนาจประชาชน